สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคน โศกหมานกันมาน้อมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็คิดมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนบงเหนือ วันพุธที่12กรกฎาคม2566เมื่อคืนนี่วันที่10วันจันทร์ที่10ลาวพัฒนาออก 999 824เลขล่างออก98เนาะพี่น้องเลขล่างออก98โศกหมานกันมาเนาะพี่น้องเฮา ก็คิดมาตามแนวทางเซียนบงเหนือเนาะพี่น้องเนาะมาตามแนวทางเซียนบงเหนือ ของเซียนบงเหนือเลขจับคู่ว่าเขาเลขวิ่งลูดเข่าซี จับคู่ว่าเขา ล่างเลขวิ่งกับว่าเขา เลขออก24บนวิ่งลูดซีเข่าตะซี ส่วนจับคู่ของเพิ่นนั้นมีแต่43เลขออก24บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะบ่เข่า ล่างกับบ่เข่าเลขล่างออก89เอาเข่าแตะเลขวิ่งลูด เอาเฮามาตามกันต่อเซียนบงเหนือเนาะพี่น้อง เข่าแตะเลขวิ่งลูดเลขวิ่งลูดเข่าซี วันที่12วันพุธที่12ลาวพัฒนา เซียนบงเหนือ
เลข3เลขดีต่าง
บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด8บนวิ่งลูด8จับคู่บน81 80 85 85 81 80 85 86 86 87 86 8 82ให้ว่ารูด8แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ไล่อันนั้น เพิ่นบ่เลี้ยงเลขเนาะพี่น้องคันเพิ่นเลี้ยงเลข กับ80 81 82ขี่ไล่ง่ายเบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอา82มาไว้ท้ายก็เลยไล่ยาก85 86 87เลี้ยงกันคนละข้องกี่ไข่อยู่เนาะพี่น้องกี่เบิ่งง่าย คือเก่าพี่น้องเพิ่นบ่มีตัวเน้นให้คือเก่า เพราะว่าเพิ่นบนเพิ่นให้วิ่งรูด8เพิ่นก็ให้รูดรถเนาะพี่น้องแต่ส่วนเพิ่นจับคู่มาให้เพิ่นให้แต่ตัวเด่นตัวเน้น เพิ่นคัดมาให้แต่ตัวเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เลี้ยงเลข คันเพิ่นเลี้ยงเลขก็สิเบิ่งง่ายเนาะพี่น้อง80 81 82 82มาไว้ท้าย เอามาเบิ่งล่างพี่น้อง ล่าง ล่างวิ่งลูด 9เมื่อคืนนี่ออก98บัดนี้9กับ8ที่แยกกันเนาะพี่น้อง ที่เดินทางคนละสาย9กับ8ล่างวิ่งลูด9ล่างวิ่งลูด9จับคู่ก็9คือเก่าพี่น้อง9บ่เลี่ยงเด็ก เขียนตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาจั่งซี้90 91 90 91 93
ตัวมึงอยู่ทางไหนตัวสูงมึง
93
ตัวมึงว่าน
อยู่บนบ้าน
94 93 94 95
พี่แมวขอเอากางเกงนักเรียนหน่อย
เฮ้ย เขียนผิดพี่น้อง95เก้าเด้อพี่น้อง95เขียนผิด เดี๋ยวแก้ใหม่พี่น้อง เดี๋ยวแก้ใหม่95แต่เพิ่นก็ให้ไปกลับคือเก่าล่ะพี่น้อง9559กลับโต95
พี่ใหม่ เอากางเกงนักเรียนมาให้หนูหน่อย
96เขียนใส่ล่างไหมเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นนั่นเบิ่งยากๆ95เขียนผิดตลอด กับว่าได้หลายคู่เนาะพี่น้องบนล่าง บนล่างก็บ่ได้หลายคู่ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อแอดขีดทวนอีกรอบ วันพุธที่12กรกฎาคม2566ลาวพัฒนาเซียนบงเหนืองวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่งลูดเขาตะซี บนเพิ่นให้วิ่ง8จับคู่ก็มี81 80 85 86 87 82เพิ่นคัดเน้นมาให้เนาะพี่น้องเนาะที่จริงแล้วก็ลูด พี่น้องถ้ามักลูดก็ลูด8แล้วนะพี่น้อง ล่างวิ่งลูด9จับคู่กับ90 91 93 94 95 96แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักกระจัดกัดกระพาน ขอบบุญขอบคุณเซียนบงเหนือหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอาคอย วันพุธที่2คอยพี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม